สวัสดีครับ ผมนายอาร์ม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของ Rule of Horror กฎเกณฑ์ที่ท่านต้องทำตามมัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ และอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของ กฎในการไปดูหนังรอบพิเศษตอนเที่ยงคืน ผมยืนอยู่หน้าโรงหนังแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพกำลังรอเข้าชมภาพยนตร์เรื่องดังที่กำลังเข้าฉายอยู่ในขณะนี้ ปกติแล้วผมไม่ค่อยชอบดูหนังสักเท่าไหร่นัก คนก็เยอะ แถมค่าบัตรก็แพง พนักงานเงินเดือนไม่ถึง 15,000 แถมยังมีหนี้ต้องผ่อนรถแบบผม จึงไม่ค่อยเสียเงินไปกับอะไรพวกนี้ แต่คราวนี้ที่ผมมาเพราะว่าผมได้ตั๋วฟรีรอบพิเศษมาจากเพื่อน รอบดึกๆแบบนี้คนคงน้อยเหมือนกับว่าได้ดูหนังส่วนตัวในโรงภาพยนตร์ ขณะที่ผมกำลังยืนอยู่ จู่ๆก็มีพนักงานเดินมาหาผมนะครับ แล้วก็บอกว่า สวัสดีครับ มาชมภาพยนตร์รอบพิเศษใช่ไหมครับ ผมขอตั๋วหนังหน่อยนะครับ พนักงานพูดกับผมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเป็นกันเอง ผมจึงหยิบตั๋วยื่นให้น้องพนักงานไป เรียบร้อยแล้วครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง หนังถึงจะเริ่มฉาย เดินเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไป โรงฉายหนังจะอยู่ทางขวามือ โรงที่ 9 ที่นั่งของคุณคือ VIP 1 นะครับ และยังมีบริการพิเศษสำหรับหนังรอบนี้ คุณจะได้รับเครื่องดื่มขนมทานเล่นกับป๊อปคอร์นฟรี สามารถไปเลือกได้ที่จุดบริการเลยนะครับ หลังจากนั้นพนักงานก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ผม พร้อมกับบอกว่า นี่เป็นกฎการดูหนังรอบพิเศษนะครับ กรุณาอ่านให้ละเอียด และทำตามทุกข้อให้ครบ ย้ำนะครับ ให้ทำตามทุกข้อ ผมนึกสงสัยในใจ เดี๋ยวนี้ทำไมการมาดูหนังดูยุ่งยากชะมัด มีกฎข้อบังคับแบบนี้ด้วยหรือไง แต่ก็ช่างเถอะ ไม่เสียเงินสักบาท แถมได้ของกินฟรี กฎแค่นี้คงไม่มีอะไรมาก ผมรับกระดาษใบนั้นมาแล้วจึงเดินไปยังจุดซื้อของกิน สวัสดีครับ ผมยังไม่ทันพูดอะไร พนักงานก็ยื่นชุดของกินมาให้ มีทั้งน้ำอัดลมแก้วใหญ่ ป๊อปคอร์น1ชุด และพวกขนมทานเล่นรวมถึงคูปองรับอาหาร1ใบ นี่คือคูปองที่เอาไว้รับอาหารนะครับ อาหารจะถูกเตรียมและยกไปให้ตอนหนังเริ่มฉายไปแล้ว15นาที ให้ยื่นคูปองใบนี้ให้กับคนส่งอาหารนะครับ และก็ขอให้ชมภาพยนตร์ให้สนุกนะครับ ผมรับของทั้งหมดมาแล้วเดินตรงไปยังโรงฉายที่9 ดีจริงๆ วันนี้วันศุกร์ได้ดูหนังฟรีแถมมีอาหารให้อีก ผมน่ะเสียดายแทนเพื่อนมันจริงๆ ไว้กลับไปจะไปเล่าให้มันฟัง ผมเดินเข้ามาภายในโรงหนัง บรรยากาศมาดูน่าขนลุก อากาศเย็นจนผมต้องเป่าปากออกมา แต่ว่าทั้งโรงกลับไม่มีใครมานั่งรอเลยสักคน และที่สำคัญตอนที่ผมอยู่หน้าโรงหนังก็ไม่ค่อยมีคนยืนรอเลย แถมยังเดินไปคนละทางอีกด้วย ไอ้ตั๋วรอบนี้ไม่มีคนได้กี่ใบกัน ผมนึกสงสัยอยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก จึงเดินเข้าไปหาที่นั่ง นี่มันที่นั่งหรือห้องนอนกันแน่ นี่มันเตียงนอนพร้อมหมอนผ้าห่ม โต๊ะวางของ ให้ตายเถอะ หรูกว่าห้องนอนผมอีก ผมไม่รอช้า รีบวางของและกระโดดขึ้นไปนั่งทันที มันนุ่มมาก ยังกับที่นอนโรงแรม5ดาว ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจหนังแล้ว กะว่าจะนอนหลับพักผ่อนให้สบายเลย ผมหันตัวจะไปหยิบน้ำมากิน แต่นึกขึ้นมาได้ เพราะเห็นแผ่นกระดาษที่พนักงานยื่นให้เขา เกือบลืมไปเลย มัวแต่ตื่นเต้นกับที่นอน ผมจึงหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่าน นอนเอนตัวห่มผ้าสบายใจ กระดาษแผ่นนี้เขียนว่า กฎในการดูหนังรอบพิเศษตอนเที่ยงคืน โรงฉายที่ 9 หากท่านได้อ่านกฎใบนี้ แสดงว่าท่านได้เข้ามายังโรงนี้แล้ว ทางเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านมาใช้บริการ หวังว่าท่านคงพอใจกับการบริการของทางเรา และสิ่งที่ท่านต้องทำเมื่อเข้ามาใช้บริการคือ ต้องอ่านกฎในกระดาษแผ่นนี้ และทำตามห้ามตกหล่นโดยเด็ดขาด ทางเราไม่รับประกันความปลอดภัยหากท่านไม่ทำตาม ขอให้ท่านรับชมภาพยนตร์ให้สนุก ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ อ่านมาได้สักครู่ก็ต้องงงกับข้อความที่เขียนไว้ นี่คงเป็นสิ่งที่ทางโรงหนังจงใจแกล้งคนที่มาแน่ๆ คงเพื่อเพิ่มความสนุกในการดูหนัง เข้าใจคิดดีนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรจึงอ่านต่อไป กฎข้อที่ 1 หนังจะเริ่มฉายตอนเวลาเที่ยงคืนตรง หากท่านมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว ท่านจะได้พบกับกลุ่มคนที่จู่ๆก็เดินเข้ามาจับจองที่นั่ง ท่านคงไม่แปลกใจ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสังเกตคนเหล่านั้นให้ดี เพราะแต่ละคนจะมีลักษณะแตกต่างกับคนทั่วไป เช่น คนเหล่านั้นจะแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย พวกเขาจะไม่สนใจคุณ แต่คุณห้ามมองหน้าคนเหล่านั้นเด็ดขาด ให้แกล้งทำเป็นไม่เห็น หรือถ้ามีใครเข้ามาคุยด้วย ไม่ว่าจะถามอะไรก็แล้วแต่ ให้ทำเป็นไม่ได้ยิน ไม่ต้องไปสนใจ ไม่นาน เขาจะเดินผ่านไปนั่งตามที่ของตน กฎข้อที่ 2 ก่อนหนังจะเริ่มฉายภายในโรงหนัง จะทำการปิดไฟลง ขอให้คุณสังเกตบริเวณข้างๆตัวให้ดี หากพบว่าไม่มีใครนั่งอยู่ ก็ให้ปล่อยผ่านไป แต่ว่าหากไฟปิดลงแล้ว เกิดมีคนมานั่งข้างๆคุณ ให้คุณดึงลิ้นชักที่อยู่ด้านข้าง มันจะมีผ้าเล็กๆอยู่ ให้คุณหยิบผ้านั้นนะครับ แล้วนำมาติดไว้ด้านที่มีคนนั่ง นั่นก็คือผ้ายันที่ทางเราเตรียมไว้ให้ ไม่นาน เขาก็จะลุกเดินหายไปเอง กฎข้อที่ 3 เมื่อหนังเริ่มฉาย ให้คุณตั้งใจดูภาพบนจอให้ดีๆ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ภาพบนจอจะเริ่มมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่คุณต้องห้ามดูภาพนั้นนะ ให้หลับตาจนกว่าคุณจะได้ยินเสียงหนังกลับมาเป็นปกติ ทางเราบอกได้เพียงว่าหลังภาพบนจอเกิดความผิดปกติได้ไม่นานนัก มันจะปรากฏภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่ใบหน้าอาบไปด้วยเลือด เธอจะจ้องมองคุณและส่งเสียงเรียกให้ลืมตามองเธอ หากคุณเผลอลืมตามองแล้วก็ ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วย กฎข้อที่ 4 หลังจากที่หนังฉายไปแล้ว 15 นาที จะมีพนักงานนำอาหารมาให้คุณ แน่นอน อาหารนั้นไม่ใช่ของคุณ มันเป็นชุดอาหารคาวหวาน พร้อมธูป13 ดอก ทางเราต้องขอโทษจริงๆ ที่ไม่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่านี่ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง ท่านต้องดูเวลาให้ดีๆ และนำสำรับอาหารเดินลงไปยังหน้าจอฉายหนัง แล้วจุดธูปทั้งหมดปักลงไปก่อนเวลาตีหนึ่ง เสร็จแล้วให้คุณรีบกลับมายังที่ของคุณ กฎข้อที่ 5 จงระวังพนักงานที่ถือไฟฉาย ถ้าคุณสังเกตเห็นแสงไฟฉายที่กำลังสอดส่องไปมา ให้คุณหาที่หลบจนกว่าพนักงานคนนั้นจะเดินจากไป กฎข้อที่ 6 เมื่อหนังจบแล้ว อย่าเพิ่งลุกไปไหน ให้คุณรอจนกว่าภาพในจอจะมืดลง และรอให้คนทั้งหมดลุกเดินออกไปจากโรงให้หมด หลังจากนั้นไฟจะสว่างขึ้น ให้คุณลุกเดินออกไปได้เลย และขอบคุณที่มาใช้บริการโรงฉายของเรา หวังว่าคุณจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อย นอกจากความสบายแล้วยังสร้างความตื่นเต้นด้วยกฎแปลกๆพวกนี้อีก แต่ว่าไม่นานก็มีเสียงของกลุ่มคนเดินเข้ามา ผมหันไปมองเพราะไม่ได้คิดอะไร แต่ก็ต้องตกใจ เพราะว่าคนเหล่านั้นแต่งกายด้วยชุดไทยทั้งหมด ทำไมมันเหมือนกับที่กระดาษแผ่นนั้นบอกไว้เลย ไม่นานสมองของผมก็สั่งให้ทำตามกฎทันที ผมรีบหันหน้าหนีแกล้งทำเป็นไม่สนใจ ผมรู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนปกติแน่นอน คนที่ไหนขาลอยจากพื้น บางคนไม่มีแม้กระทั่งใบหน้า แล้วอากาศข้างในที่มันหนาวอยู่แล้วเนี่ย มันก็เย็นลงจนควันแทบจะออกจากปาก ทันใดนั้น เขาก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีเสียงเรียกดังขึ้น ขอโทษนะคะ มาดูหนังเรื่องเดียวไม่เหงาเหรอ พอดีฉันมาคนเดียว ขอนั่งดูด้วยคนได้ไหม เสียงนั้นนะครับ มันช่างเยือกเย็นเหลือเกิน เธอยืนอยู่สักพัก พอเห็นว่าผมไม่ได้สนใจ จึงเดินจากไป ผมถอนหายใจออกมา รีบเอากฎมาอ่านอีกครั้ง ข้อที่2 เขานึกขึ้นได้ จากนั้นไฟในโรงก็ค่อยๆดับลง รีบหันหน้ามองซ้ายขวา เช็คว่ามีใครปรากฏตัวแถวนั้นไหม ปรากฏว่าบริเวณรอบๆตัวเขาไม่มีสิ่งผิดปกติ นับว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆ หลังจากนั้นผมก็รอดูต่อไป ไอ้ข้อที่3นี่แหละ เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน ให้ตายเถอะ ทำไมมันกดดันขนาดนี้ ไอ้ภาพสยองนั่นจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ พูดยังไม่ทันจบเลยนะครับ เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนจอ ภาพในจอเนี่ยเริ่มกระพริบกระพริบแล้วก็ติดติดดับดับ เอาละผมเตรียมตัวพร้อมแล้ว ผมไม่รีรอที่จะหลับตาลงทันที สักพักทุกอย่างก็เงียบลง มีเพียงเสียงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ดังลอยเข้ามา อย่าหลบหน้ากันเลย ลืมตามองฉันหน่อยเถอะ ขนของผมเนี่ยก็ลุกไปทั้งตัว จากเรียกแบบอ้อนวอนนะครับ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆกลายเป็นกระชากเสียงด้วยความโกรธ มึงจะหลบหน้ากูไปถึงไหนลืมตามามองกูสิกูบอกให้ลืม ทำไมเสียงมันใกล้ขึ้นวะเนี่ย เขานั้นนะครับสัมผัสได้ว่ามีอะไรสักอย่างอยู่ใกล้หน้า ลมหายใจที่มีกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ย มากระทบหน้าจนอยากจะอ้วกออกมา จินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าหากลืมตามองขึ้นมาเนี่ยต้องพบเจอกับภาพอะไรตรงหน้า แต่ว่าไม่นานนะครับทุกอย่างก็หายไปเสียงหนังก็กลับมาเล่นแบบปกติ เขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้น รอดแล้วเว้ยผมม่นออกมา แล้วดันตัวเองเนี่ยไปชิดกับขอบเตียงแล้วเอาผ้ามาห่มเอาไว้ หลังจากนั้นนะครับก็ก้มมองนาฬิกา นี่มันถึงเวลาที่พนักงานจะนำอาหารมาให้แล้วนี่ผมจึงเตรียมตัวหยิบคูปองใบนั้นขึ้นมารอไว้ไม่นานก็มีพนักงานเดินเอาอาหารมาให้ ด้วยความกลัวผมไม่ได้มองหรือสนทนาอะไรยื่นคูปองให้ พนักงานรับแล้วก็เดินจากไป นี่มันก็ใกล้จะตีหนึ่งแล้วผมจึงรีบถืออาหารลงไปวางยังจุดที่บอกไว้แล้วรีบเอาธูปเนี่ยจุดเสร็จแล้วก็ปักลงไป แล้วก็รีบเดินกลับมานั่งรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้คนที่นั่งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับทั้งหมดค่อยๆลุกขึ้นมา แล้วเดินตรงไปยังอาหารที่จัดวางเอาไว้ต่างคนต่างหยิบของกินด้วยความหิวเขานะครับได้แต่แอบมองดูเงียบๆจู่ๆก็มีเสียงพูดขึ้นมา ไม่หิวเหรอพ่อหนุ่ม ลงมากินด้วยกันไหมลงมาสิลงมากินด้วยกันเขานะครับรีบเอนตัวลงไปมุดอยู่ใต้ผ้าห่ม เมื่อไหร่เรื่องว่าบ้านจะจบลงสักที เวลาผ่านไปสักพักนะครับเขาจึงค่อยๆแอบยื่นหน้าไปดู ทุกอย่างก็กลับเป็นปกติคนเหล่านั้นก็กลับมานั่งอยู่ที่เดิมแต่ว่า ดันมีแสงไฟฉายส่องไปส่องมาจากทางด้านล่าง เขารีบลุกขึ้นจากที่นอนอยู่ไปแอบอยู่ใต้เตียง แล้วมองตามแสงไฟมาเรื่อยๆนะครับ พนักงานคนนั้นนะครับก็มาอยู่ที่บริเวณที่เขาแอบอยู่ ลักษณะเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเดินจากไป ก็พูดทิ้งท้ายไว้ว่าแอบได้แอบไปอย่าให้กูเจอตัวมึงนะ แล้วแสงไฟก็ค่อยๆหายไป เขาเนี่ยแอบอยู่อย่างนั้นจนหนังจบลงไม่ยอมออกมาจากใต้เตียง เป็นไงเป็นกัน จะแอบจนกว่าไฟในโรงจะเปิดขึ้น ไม่นานนะครับหนังก็จบลงผู้คนเหล่านั้นเนี่ยต่างทยอยเดินออกไปจนหมดแสงสว่างค่อยๆเปิดขึ้นเขาเนี่ยไม่รีรอที่จะออกมารีบหยิบข้าวของแล้ววิ่งออกไปทันที วิ่งไปสักแป๊บเนี่ยก็ออกมาถึงหน้าโรงหนังเห็นน้องพนักงานกำลังยืนคุยกับพี่รปภ. พอเห็นผมก็เดินมาถาม เป็นยังไงบ้างครับผมนึกว่าพี่จะไม่ออกมาแล้วซะอีก แสดงว่าพี่ทำตามกฎทุกข้อเลย เขาเนี่ยนะครับรีบถามกลับไปเลยว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าบออะไรขึ้นกฎนี่คืออะไร และทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ เขายิงคำถามด้วยความโมโห ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับมันเป็นกฎของที่นี่ผมเองก็ไม่สามารถบอกได้ เอาเถอะ ตอนนี้เขาก็ไม่อยากรู้อะไรแล้วอยากจะกลับบ้านให้ไวๆไปจากไอ้โรงหนังบ้านนี่สักทีพรุ่งนี้กะว่าจะโทรไปด่าไอ้เพื่อนตัวดีซะหน่อยเขาหันหลังเดินจะกลับออกไปนะครับพนักงานก็เรียกไว้แล้วยื่นอะไรบางอย่างให้ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ นี่เป็นของขวัญที่ทางเราอยากมอบให้ ตั๋วดูหนังรอบพิเศษจำนวน1ใบ ตั๋วพิเศษสำหรับคนพิเศษสำหรับคุณ พนักงานเนี่ยก็ยื่นตั๋วให้เขาด้วยใบหน้าที่ยิ้มจนขนลุก เขารีบหยิบออกมาและเดินจากไป พอถึงบ้าน เขาก็ทักแชทไปหาเพื่อนคนนั้นนะครับ หนังเนี่ยสนุกมากเลยนะ คุ้มค่าที่ดู ครบรสเลย ยิ่งกว่าดูหนัง3มิติอีก แถมเนี่ยเขายังให้ตั๋วฟรีมาอีก1ใบ กูเอาไปให้นะ รับรองสนุกแน่นอน เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับกฎในการดูหนังรอบพิเศษตอนเที่ยงคืน ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ และใน Rule of Horror ตอนหน้าจะเป็นกฎอะไร ติดตามกันให้ดีนะครับ